สวัสดีค่ะวันนี้มีกระบะสวยๆ MG Extender Double Cab 2.0 Grand X 6 S 2 ล้อ 2W ปี 2022 เป็นรถกระบะ 4 ประตูที่มีความโดดเด่นทั้งระบบปฏิบัติการอย่างเป็นทางการ และความปลอดภัยตามปกติและเทคโนโลยี engine เครื่องยนต์ดีเซล รหัส D24 สูบ DOHC 16 วาล์ว 1996 cc พ่วงเทอร์โบกระบอกสูบ X ระยะช่วงชัก 83.0 x 92.0 มิลลิเมตรอัตราส่วนกำลัง 15.9 1 กำลังสูงสุด 161 แรงม้า PS ที่ 4,000 รอบนาที แรงบิดสูงสุด 375 นิวตันเมตร ที่ 1,500 2,400 รอบนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังอัตราทดเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะเกียร์ 14.065 เกียร์ 2 2.371 เกียร์ 3 1.551 เกียร์ 4 1.157 เกียร์ 5 0.853 เกียร์ 6 0.674 เกียร์ถอยหลัง 3.200 อัตราทดเฟืองท้าย 3.636 Dimension มิติตัวถัง MG Extender Double CAB ยาว X กว้าง X สูง 5,365 x 1,900 x 1,850 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,155 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น ground clearance 216 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 73 ลิตร รายละเอียดออปชั่นของ All New MG Extender Minor Change Exterior ภายนอกล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 255 60 R18 ไฟหน้า full LED แบบ 2 ชั้น ระบบเปิด ปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติไฟ Daytime Running Light แบบ LED ระบบไฟหน้าปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยอัตโนมัติไฟตัดหมอกคู่หน้า LED ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED กระจกมองข้างแบบโครเมียมมือเปิดประตูภายนอกแบบโครเมียมกระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ rain sensor บันไดข้าง interior ภายในห้องโดยสารภายในห้องโดยสารสี two-tone ดำน้ำตาลเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำสลับสีน้ำตาลพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังพวงมาลัยปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้นลงพวงมาลัย multifunction ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ cruise control เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ 6 ทิศทางเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วย มือ 6 ทิศทางเบาะนั่งด้านหลังพร้อมที่วางแขนเบาะนั่งด้านหลังพนักพิงหลังพับลงได้แบบชิ้นเดียวเบาะนั่งด้านหลังส่วนรองนั่งพับขึ้นได้แบบชิ้นเดียวกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button Entertainment ระบบความบันเทิงเครื่องเสียงวิทยุ AM FM MP3 หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่งช่องเชื่อมต่อ Auxiliary ลำโพง 6 ตำแหน่งระบบ iSmart สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยสั่งเปิด ปิดระบบปรับอากาศเครื่องเสียงโทรออกและรับสายระบบนำทาง ระบบสั่งงานบนหน้าจอระบบนำทางพร้อมรายงานจราจรเรียลไทม์แนะนำร้านอาหารที่พัก เลขาส่วนตัว iCall โทรออก รับสายในกรณีฉุกเฉินระบบสั่งงานบนสมาร์ทโฟน ระบบสตาร์ทระบบขับเคลื่อนเปิดระบบปรับอากาศล็อกปลดล็อกประตูวางแผนการเดินทาง Travel Plan ระบบไฟไมค์ระบบตรวจสอบสถานะรถยนต์ ระบบเล่นเพลงออนไลน์ Battery Safety ระบบความปลอดภัย ระบบเบรกด้านหน้าดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ระบบเบรกด้านหลังดิสเบรก ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก EBA ระบบควบคุมการทรงตัว SCS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล TCS ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน HAS ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง TPMS ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา BSD ถุงลมนิรภัยคู่หน้า2ตำแหน่งกล้องมองภาพขณะถอยจอดระบบกุญแจ Immobilizer